ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Barber Club Thailand อยู่กับผมช่างยูครับวันนี้เรา พามาอยู่ที่รอตเทอร์ดัมนะแล้วเราจะพาไปร้าน สกอแลมนะครับผมไปแวะร้านสกอแลมนะครับ
ครับนี่ก็เป็นร้านสกอแลมมาถึงแล้วครับนี่ก็เป็นครั้งที่สองนะครับหลังจาก ครั้งแรกที่เรามาเรียนครับ ซึ่งที่นี่เองนะครับที่เป็นจุดกำเนิดของการตั้งกลุ่ม Barber Club Thailand นะครับที่ผม กับเพื่อนๆที่ได้มาเรียนที่นี่นะครับผมซึ่งตอนนั้นนะครับ เรายังไม่ได้มี กลุ่มนะครับ ซึ่งเราก็ มี เขาเรียกว่าอะไรอะมีประสบการณ์ในการที่มาเรียน แล้วแชร์เข้าไปใน กลุ่มตัดผมกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็บล็อกเรานะผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมเขาถึงบล็อกเรานะ เพราะว่าเราก็ มาเรียนเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับคนในกลุ่มนะ แต่เขาก็บล็อกเรามันเป็นที่มาของการที่ผมกลับมาทำกลุ่มเองนะครับผม นี่ก็เป็นภาพเก่าๆนะที่ที่ผมเคยมาเรียนตอนนั้นนะครับผมแล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยนะ แต่ผมก็งงนะว่าทำไมเขาถึงบล็อก ในเมื่อเราก็ แชร์ความรู้และเทคนิคของ ของที่เรามาเรียน ซึ่งเราไม่ได้มาเรียนฟรีนะ ซึ่ง ผมก็เสียค่าเรียนเป็นแสนนะที่จะมาเรียนที่นี่นะ เพราะว่า มันก็ไม่ได้มาเรียนกันง่ายๆนะ แล้วมันเป็นร้านระดับโลกไง ผมก็งงว่าทำไมเขาถึง ถึงบล็อกเราออก แล้วผมก็เลยสร้างกลุ่มมาเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นที่มาของกลุ่มนี้ก็เป็นภาพ บรรยากาศของร้านนะ ก็ มาเรียนที่นี่ตอนแรกก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะก็เพื่อนก็จะเห็นได้ว่าภาพตอนที่ผมเรียนไม่ได้เรียนในร้านสกอแลมนะ เรียนที่ The Old School นะ The Old School ก็คือเป็นโรงเรียนของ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 ร้านสกอแลมเนี่ยแหละเขาแยกมาแต่ตอนนี้ คือเขาให้มาเรียนในร้านแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ปิดฝั่งนั้นแล้ว ซึ่งผมก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆมาให้อาจารย์ผม ซึ่งก็เราก็ไม่ได้เจอกันนะ เพราะว่า เพราะว่าแกไป ทัวร์แถวฝรั่งเศสเขามีทัวร์ฝรั่งเศสพอดีนะ ผมก็ไม่ได้นัดแก แต่ก็บอกแกว่าจะเข้ามาร้านแล้วแกก็บอกว่าพอดีผมไม่อยู่นะ แล้วก็มีของฝากเล็กน้อยๆก็คือหมวกนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เรากลับมาด้วยกับโลโก้ของ Barber Club Thailand แล้วก็ Charisma นะครับผม ก็คือโรงเรียนของผมที่ผมเปิดสอนด้วยนะครับ ก็ เอามาแปะในตู้เย็นในตำนานของเรานะครับ กลับมารอบนี้ก็เตรียมตัว <laughs> ที่จะมาแปะ ซึ่ง ช่างในในร้านนี่ผมไม่รู้จักใครเลยนะ เพราะว่าช่างเก่านี่หายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่างรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า นะ ก็เป็นช่างใหม่หมดเลยนะ ผมก็ไม่ได้ทักทายใคร แต่ก็ขออนุญาตเขานะครับว่าเฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม เก็บภาพบรรยากาศหน่อยได้ไหม ก็ว่าขออนุญาตลูกค้าเขาทุกคนนะครับ ในก่อนที่จะถ่ายนะครับ ก็ทุกคนก็โอเคนะ ผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ครับผม ซึ่งก่อนกลับเราก็มีซื้อของฝากเล็กน้อยนะครับ ซื้อของฝากซื้อหวีใหม่ของรูเซลนะครับ เป็นหวี flat top นะคือไว้ตัดทรงพวกทรงลานบินนะครับ เป็นสีชมพูของครูอาจารย์ผมก็ชอบสีชมพูเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก่อนกลับก็มีถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ ไปเรียนที่นี่ประสบการณ์ก็ถือว่าก็ดีนะครับผม แล้วก็มีลูกค้านะครับที่เขานั่งตัดอยู่ว่าเฮ้ยคุณมาจากที่ไหนทำไม ลุงคนนี้เขาเป็นนายแบบของร้านนะครับ ผมก็มาทักทายนะครับ ผมก็ทุกคนก็ดู friendly นะครับ ประสบการณ์ที่ผมได้เรียนจากที่สกอตแลนด์นะก็ทำให้เราได้พัฒนางานมากยิ่งขึ้นให้เป็นเป็นหลักสากลนะครับผมแล้วก็ได้ ร่วมงานกับแบรนด์ดังๆระดับโลกอย่างเช่น Wahl หรือ Uppercut อย่างเงี้ยเราก็ได้ไปตัดโชว์ไปงานดูงานต่างประเทศนะครับผมก็ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับการที่เราเป็นช่างตัดผม ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีนักเรียนที่มาเปิดคอร์สเรียนกับเราก็มีคนสนใจมาเรียน เราก็ได้แบ่งปันความรู้ที่เราเรียน ซึ่งคอร์สที่ผมสอนเนี่ย กับถ้าเทียบกับคอร์สที่ผมไปเรียนเนี่ยราคานี่คน คนละอย่างกันนะคอร์สที่ผมสอนเนี่ยราคาแค่หลักหมื่นแต่ตอนที่ผมไปเรียนเนี่ยเป็นแสนนะครับ เพราะว่างั้นคุ้มไม่คุ้มก็ลองไปคิดกันเอาเองนะครับผมวันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่องทางของผมด้วยนะครับ และกลุ่มผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ